สวัสดีครับ วันนี้ปลาเก๋าเราซ่อมได้นะครับ ช่วง อยู่บ้านซ่อมอะไรดี วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาซ่อมครับ มาดูกันครับ ซ่อมอะไร โอเค วันนี้เราจะมาเปลี่ยนยางรถจักรยานกันครับ โอเคครับ เนื่องจากว่าล้อเนี่ยมันหมดสภาพแล้ว แล้วก็ยางในยางนอกไม่ไหวแล้ว วันนี้เราจะเปลี่ยนยางกันครับ เริ่มต้นคือเราจะเปลี่ยนยางใน แล้วก็เปลี่ยนยางนอกพร้อมๆกัน ยางเริ่มเสื่อมสภาพแล้วครับ เห็นได้ว่ามันเปื่อย เพราะว่ามันใช้มาหลายปีแล้ว จักรยานคันนี้เป็นจักรยานที่หลานผมนะครับ ตั้งแต่ใช้ตั้งแต่เด็กประมาณ 10 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ส่งทอดมาถึงลูกชาย ตรงนี้ก็ ยางก็ไม่ได้เปลี่ยนเลย จุดนี้ครับดูนะครับ ตรงที่สูบลมนะครับ ดูดีนะครับ 1 2 3 แอบ เห็นไหมครับว่า ยางมันเปื่อยจริงๆ จริงๆ ขั้นตอนที่1คือถอดน็อตตัวนี้ออก ก่อนถอดให้ทำการมาร์ก ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการกำหนดระยะ ในกรณีที่ใส่คืนจะได้ไม่ต้อง เล็งไปเล็งมานะครับ วิธีการถอดก็คือใช้ประแจเลื่อน ต่อไปก็ขันน็อตอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พลิกรถอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วทำการ mark จุดตรงจุดนี้ เพื่อทำการ mark ไว้ก่อน จากนั้นก็ใช้ประแจเลื่อนถอด น็อตตัวนี้ออกนะครับ ถอดน็อตเสร็จแล้วนะครับ ขยับล้อ ออกนิดนึง กับด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อทำการถอดเอาล้อออกนะครับ เราไม่ต้องถอดทั้งหมดนะครับ แค่ขยับนิดหน่อยนะครับ เราขยับล้อออกไปนิดหน่อยนะครับ อย่างนี้นะครับ เพื่อเอาแค่ ถอดยางออกมาได้เท่านั้น วิธีการเอายางออกนะครับ เราจะใช้เหล็ก2ชิ้นในการช่วยในการเอายางออก เหล็กตัวนี้จะมีลักษณะโค้งมน แบน นะครับ ห้ามใช้ไขควง อันนี้เด็ดขาด เพราะ มันจะมีขอบที่คม และมันโอกาสที่จิกยางขาดได้ค่อนข้างสูงนะครับ อุปกรณ์ชนิดนี้ เหล็ก2ชิ้นนี้เราสามารถซื้อได้ตามร้านช่างทั่วๆไป ส่วนอันนี้เป็นที่ผมเจียขึ้นมาเพื่อทำการใช้งาน ง่ายๆนะครับ โอเคเรามาดูกันครับว่าทำยังไง เราจะเริ่มงัดยางออกนะครับ ค่อยๆสลับไป1อันล็อกไว้นะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คอย เคลียร์ออก ล้อนี้มันหมดสภาพแล้วลมมันออกหมดแล้วแต่ถ้าเป็นล้อทั่วไปนะครับให้เราปล่อยยางลมออกด้วยนะครับ จะได้ง่ายต่อการเอายางออก โอเค อันนี้เราก็จะไม่ใช้แล้วก็เอาออกนะครับ มาใส่อันใหม่กัน วิธีการเลือกซื้อยางมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เราถ่ายรูปหมายเลขด้านข้างนะครับว่าเราใช้ยางเบอร์อะไรขนาดเท่าไหร่ แล้วเอาไปให้ที่ร้านเขาดูแล้วอันนี้จะเป็นหมายเลขที่เราซื้อมานะครับ จะเป็นอันเดียวกันตรงกัน ใส่ยางนอกเข้าไปด้านในนะครับอันดับแรก ค่อยๆบิดเข้าไป ค่อยๆบิดเข้าไปนะครับแล้วใช้เครื่องมือตัวนี้เป็นตัวช่วยในการใส่ยางนะครับ จัดรูปทรงให้เรียบร้อย ใส่ให้อยู่ระหว่างกลางล้อนะครับ เอายางนอกออกฝั่งเดียวนะครับ โอเค นิดเดียวครับ ออกครึ่งเดียวนะครับแค่นี้นะครับให้ได้อย่างนี้นะครับ ต่อไปเราใส่ยางในนะครับ หมายเลขยางในก็จะเป็นหมายเลขเดียวกับ หมายเลขด้านนอกนะครับ ยางด้านนอก เอาโอเคครับเรามาแกะดูครับข้างในมีอะไรบ้าง ยางใน ที่เราแกะออกมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ให้ตรวจนิดหน่อยครับจุก ยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับไม่มีการรั่วซึมหรือว่าฉีกขาด เริ่มต้นก็คือ แกะหัวจุ๊บนี้ออก แกะเดือยตรงนี้ออกนะครับเพื่อเป็นการ ใส่เข้าไปในล้อ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดจุกกับล้อนะครับ นี่ครับแหวนตัวนี้อย่าให้หายนะครับ เริ่มต้น เห็นรูนี้ไหมครับ เราจะเอาจุกลม ใส่เข้าไป ใส่จุกลมเข้าไปแล้วจับ จุกลมให้ตรงกับรูแล้วก็เอาไข แหวน ใส่เข้าไปหมุนแหวนให้แน่นนะครับเพื่อทำการล็อกจุกกับล้อ จากนั้นก็ทำการใส่ยางในเข้าไปในล้อ โดยเรียงยางให้เป็นระเบียบ เมื่อใส่ยางในเรียบร้อยแล้วให้ บิดยางนอกเข้าไปที่เดิม ลักษณะอย่างนี้ครับ โดยใช้เหล็กที่เป็น ตัวงัดครั้งแรก ช่วยในการงัดเข้า ขอย้ำอีกทีว่าไขควงนี้ ไม่ควรใช้นะครับ มันจะจิกยางขาดได้ โอเคครับ จากนั้นเรามาลองเติมลมกันครับว่า ยางโอเคไหม เติมไม่ต้องเยอะมากครับแค่ดูว่ายางได้รูปทรงหรือเปล่านะครับประคองก่อน จากนั้นก็ขัน แหวนตรงนี้ให้แน่น จากนั้นประกอบน็อตที่เราถอดออกนะครับเข้าไปนะครับ ยังไม่ต้องแน่นมากเพราะต้องมีการเลื่อนเข้าไป กลับด้าน ใส่น็อตนะครับ ยังไม่ต้องใส่แน่นนะครับแค่ใส่พอประคองแล้วก็ดันเข้าไป ดันล้อเข้าไปตำแหน่งเดิมครับ โอเคใส่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราก็เติมลมเข้าไปอีกนะครับเมื่อกี้เราเติมลมไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้เราเติมให้มันแข็งอีกทีนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับเปลี่ยนยางไม่ใช่เรื่องยากคลิปหน้า ผมจะซ่อมอะไรเดี๋ยวมาดูกันโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ปลาเก๋าเราซ่อมได้